เมียนกันโลด
เจ้าหาเลี้ยงหาเราเลยนั่ง
หาลูกหลานนั่นเฮา อาศัยเขาเลยเถาะจะหาให้เขา
เขามาแล้วก็อาศัยลูกอาศัยเต้าลูก
วายซื้อวายซื้อ
เขามาเมียนี่ไหม
มาฉันกล้าตายเขามาอยู่ล่ะ
สิมาเมียมาบ่แล้ว บ่มา
สั่นเดี๋ยวเว้าแล้วเว้าแล้วก็ยอมรับเจ้าของสั่น
มันสิบ่มามันเชิดแม่บ่เอ้ยไฟจุดดาบมันก็บ่มา
แซ่บบ่ค่ะพี่น้องกินข้าวนี่แซ่บบ่
โอ้มื้อนั้นเดี๋ยวกินปลาไหลยังเห็นอยู่เบิ่งใน
โอ้กะห่วงข้าวดิเนาะคือโซ่ว่าซั่นเนาะ
ครับครับลาบหมู
เอากินข้าวไม่ใหญ่อ๋อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยวสิถ่ายลง YouTube ดิกินข้าวไม่ใหญ่
เปิดเบิ่งในโทรศัพท์เห็นแม่
เห็นบ่
เห็น
เออ ป๋าเห็นเจ้าของแล้วบัดมื้อนี้เบิ่งซุมื้อเด้อบัดนี้เด้อติดตามแล้ว
ช่องไหนก่อน
สบายสบายบ้านนาค่ะ อยู่แบบสบายเด้อค่ะ
ปลาไหลกินยังเห็น
บ่ต้องคิดวอรี่อีหยังหลาย บ่ต้องไป ให้โซ่หลาย อยู่แบบบ้านนอกเขานี่ล่ะ
กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวบ่ดีทาน
กินข้าวใหญ่ๆสิบอกอีตู่เบิ่งเอาจง กินข้าวใหญ่ๆสิบอกอีตู่เบิ่งอยู่ในช่อง บ่ให้กินลาบนะ อันนั้นคำใหญ่บ่ได้ดอกนั่นน่ะ ครับ ค่ะ YouTube ด้วยค่ะนี่ยูทูบเบอร์นะคะ
กูกับผู้หายปานนี้บ่
กำลังสิสร้างรายได้แล้ว
โอ้หรือเปล่า
โอโอโอทุกอย่าง
ปานนี้บัดบ่มีโทรศัพท์
เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
โอ้หรือเปล่า
โอ้จังได๋สิพอปีแล้วแต่เฮ็ดมานี่ เข้าไปตัวเข้าไปติดตามตัวอยากเห็นหน้าเจ้าของ
เห็นนางเห็นนางพวกมันนั่นน่ะ
<laughs> เอาเนาะ คนดังในหมู่บ้านเนาะ
กระดิ่งแจ้งเตือนไปแล้ว
งานสีดำเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นกินข้าวยามมื้อเช้างานสีดำมื้อนี้สิเผาศพไอ้เจียงอิน คนในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
อยู่กองไฟ
เมื่อนั้นเขาเมื่อนั้นมาขอเพื่อนเพื่อนผมว่า
เขาเว้นมือแล้ว
ลาบหมู
น้องสาวเขาเต้น
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาเด้อกินข้าวนำเพิ่นเด้อจ้า
โอ้จักเราเป็นเบบี้เรามาขึ้น เอาได้ละเอาประตู พัน โอ้โหมากเด้อเป็นตาว่า
อ่านหมดละ
มาเที่ยงให้ลูกเลยอยากพี่หลอกต้องเที่ยวจังหวะ
เขาไปตั้งคุณได้ละ
จ้างเงินก็เดี๋ยวจ้างให้ลูก
เปิดเบิ่งช่องลูกหลานเขาเฮ็ดแน่เปิดเบิ่งช่อง
เรามีแล้ว เราติดตามเรา
นี่ก็สิเห็นเนี่ยเมียบ้านเดียวโทรศัพท์ก็สิเห็นบ่เนี่ย
จ้าเดี๋ยวหนูเอาลงแล้วค่ะ
นี่นะข่อยพิมพ์ปั๊บก็ขึ้นแล้ว
เฮ็ดให้แล้ว
กินความปลาไหลมันนะกูเมียลูกกูตัวนี้วะ
ว่าข่อยเป็นน้ำเล่าแล้วข่อยเห็น
8 มื้อแล้วบ่ได้กินข้าวยกมือ เพิ่งกลับมาหมู่บ้านมันแปด
แซ่บบ่ปะ แซ่บบ่ปะ แซ่บบ่ปะ
โอ้ น้องหลา น้องหลา
ทำงานค่ะ ทำงาน
โอ้ย แต่มันไปอยู่สวีเดน ป้าโตจังเนาะ
ทำงานค่ะ
โอ้ย น้องหลา
เอาคือบ้านนี่เราให้ปังวันได้น่ะ
ก็บ่ลืมบ้านลืมเมืองเฮาเก่าล่ะ
เออ เออ เออ
มากะ
ฮู้จัก
สิล่ะ โอ้ ก็ยังสิบ่
เราก็เศร้าเด้ว่ะ เรากินนมแล้วนอนไหม บ่หายแล้ว
น้องหลาว่าซั่น พ่อโจ้ว่า
ว่าคน ข้อยไปเก็บบักไม้อยู่นั่น เขาจ่มให้ข้อยว่า เขาว่าเขาเก็บเพื่อนมันซั่นว่า
ผู้ใด
ไปเที่ยวลาว ไปถ่ายแม่นอยู่ลาวพุ้นเนาะ
จ้า หนูไปทุกที่ ถ่ายทุกที่ค่ะ
เขาว่าเขาเก็บเพื่อนซั่น
โอ้ย มันก็เจอฝรั่งอันนี้ซื่อๆ นี่ล่ะ ป่าใหญ่กะดอกกะเดี้ยสิไปเก็บชนะสนายได้จังใด แต่ว่าก็บ่ได้อยู่ทางพุ้นดอกว่า อันนี้อยู่สตอกโฮล์ม อยู่เมืองหลวง บ่ได้เข้าไปทางพุ้น บ่ได้ไปเก็บจักเทื่อดอก มีแต่เก็บกิน
เออ แต่ว่านั่นข้อยไปนะ วันนี้เขาว่า
ลำบาก
เจ้าของอะนะ
เก็บเพื่อนแม่นบ่
เลือกเอง
ลำบาก ลำบาก ตุ้ยเอ้ย
ไปฮอดร้านค้าก็เจ้าที่สิเอามาให้พ่อเจ้าเดียว
ผู้ใดไปเก็บบักไม้นี่ลำบากสุด
อีรุ่นมา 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 น้องเมียแม่นบ่ อีรุ่นมา เดี๋ยวข้อยไปหาเจ้าเมียแม่นบ่
ลำบากสุดๆ ผู้ใดอยากทุกข์ไปโลด
เลยที่แรกอะนะ
ผู้ใดอยากทุกข์ไปโลด
เซารถตู้เด้ เก็บไม้
ลำบาก บ่สนับสนุนค่ะ
น้องบ่ผ่านเนาะ
บ่ผ่าน
เขานำแกเอา
อยู่พุ้นเขาบ่เก็บกินเนาะ
นำแกเอาเบิดแล้วเขาบ่ให้
ไม่ป่า
หมดอยู่นั่น
เขา
ไม่ใช่ มันไม่โอ
เออ มันไม่โอ
บ่สนับสนุนดอก
มันงานหากินนำคนจน
นี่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  เบิ่งโลดนี่ ผู้ใหญ่บ้านเราไปมาแล้วปีแรก
เดี๋ยวกัน
เออ
บ่ค่อน
จ้า
บ่ค่อน
เออ
ลงบ้านไปเดี๋ยวเขาค่อย จ้า ไปอีก
มันจะบอกไล่เสียแล้วบ่
จักหมดทั่วอำเภอทุกเมืองแล้ว บ่จักแต่แถวสตอกโฮล์ม แต่อูเหมียว ลินลัดดา จกมก แถว
โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ งานสีดำค่ะพี่น้อง เผาศพไอ้เสี่ยงอินมื้อนี้ อยู่บ้านโนนสมบูรณ์จ้า พี่น้องกินข้าวค่ะ กินข้าวเม้ามอยกันซื่อดอกค่ะพี่น้อง ซุ่มแซวกันจ้า
มีเห็นว่ารู้จักมันแล้วเมียไง
มันบ่มีดอก
ซื้อขนมปังกิน
กินข้าวแซ่บๆ กินข้าวกับลาบ
พี่ว่าเนี่ย
ผู้ชายเพิ่นสิมาเฮ็ดขอนเฮ็ดหยังมื้อนี้ค่ะ โอเคจ้า สวัสดี